สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่พี่น้องๆทุกท่านทุกบ้านนะคะ มาค่ะ วันนี้ Orthwanwaan จะพามาทำข้าวผัดกันค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวผัดตามสไตล์ Orthwanwaan ค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ ก็จะมีนะคะ ข้าวนะคะ ข้าวที่หุงค้างคืนแล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้ค่ะ กระเทียม หอมมาการีเนาะก็คือเนยนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็มีแฮม2ชิ้น มีไข่ค่ะ ลูกหนึ่ง แล้วก็น้ำตาลทรายแดงซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรม แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเกลือนะคะ เป็นเกลือ Orthwanwaan จะทานง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ไปค่ะ ไปชมกันต่อเลย เครื่องก็มีเท่านี้ค่ะพี่น้องค่ะ เครื่องก็มีเท่านี้จริงๆค่ะ ไม่ได้เยอะนะคะ วันนี้จะทำง่ายๆค่ะพี่น้อง ไปดูกันค่ะ ค่ะ มะเขือเทศลงไปนะคะ หอมๆ และเกลือค่ะ เราจะใส่เกลือหมดไหม ดูก่อน หมดไหมคะ หมดนี่มันจะเค็มไหมอะครึ่งเดียวพอนะคะ น้ำตาลน่าจะช้อนครึ่งนะคะ ก็ใส่ไม่หมดเพราะว่าไม่ทานเค็มเท่าไหร่ค่ะ และนะคะเขาเรียกว่าอะไรซีอิ๊วขาว และอะไรคะเห็ดหอมค่ะ ซอสเห็ดหอมนะคะ ดูก่อนว่าเราจะใส่หมดไหมเพราะว่ามันก็จะออกเค็มๆหน่อยค่ะ ไม่หมดนะคะเหลือไว้ So, jetzt เสร็จเลย So much อุ่นเย็ดข้าวค่ะ ลองดูว้าวว่าไม่เยอะก็เยอะอยู่นะ ค่ะ พี่น้อง เริ่มแห้งแล้วค่ะ So, jetzt langsam getrocknet. Jetzt ไข่ลงไป เลิศ เท่านี้เองค่ะ พี่น้องค่ะ Das war schon meine gebratene Reis, meine liebe Freunde. Sieht lecker aus, oder? โอ้อีกแล้วค่ะ Ja, Freunde, muss erst kurz probieren, bevor runter. ก่อนที่จะยกลงจากกระทะ ก่อนที่จะยกลงจากกระทะ จะต้องชิมก่อน มันก็แห้งประมาณหนึ่งนะคะ มันก็แห้งได้ประมาณหนึ่งอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะ แต่เพราะว่าไฟมันก็บ่แม่นไฟเตาแก๊สคือบ้านเฮาเนาะค่ะ ค่ะ แต่ว่าได้ส่ำนี้ก็หรูแล้วค่ะ Orthwanwaan ว่า ก็ถ้าเฮ็ดกินเองก็จะต้องใช้เวลาประมาณนิดหน่อยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ฟ้าวเฮ็ดออกมาให้พี่น้องเบิ่งว่านางกินหยังมื้อนี้ค่ะ เดี๋ยวซิมมันก่อนเด้อจ้ะ ว่าเค็มบ่ พอแล้วค่ะ เกลือที่เหลือก็บ่ต้องใส่เลย ตอนแรกนางว่านางกินผู้เดียวว่าซ่านพี่น้อง สองคาบจะเบิดมาเลย ไปก่อนเด้อค่ะ มาค่ะ มากินนำกันค่ะ ค่ะ พี่น้องค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ไปค่ะ ไปกินด้วยกัน มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันจ้า พี่น้อง Komm, liebe Freunde, mit mir essen. Sieht lecker aus. Komm.